สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเปิ้ลอีกครั้งนะคะ ในเรื่องเดิมคือดวงอาทิตย์กับชีวิตนะคะ วันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนซ้ำนะคะ แต่แบบฝึกหัดใหม่ค่ะ คุณครูจะย้ำแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อทบทวนให้กับนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะคะ เรามาดูกันต่อไปนะคะ คำถามเดิมก็คือดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อเราอย่างไรค่ะ และก็ปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์บนโลกมีอะไรบ้าง ความสำคัญของดวงอาทิตย์คือ ดวงอาทิตย์คุณครูก็บอกแล้วว่าเป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่ และเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลกนะคะ โดยให้ความร้อนและพลังงานแสงที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ดวงอาทิตย์ให้พลังงานแสงที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต แสงของดวงอาทิตย์จะเกิดในช่วงเวลากลางวัน ถ้าเกิดเราใช้แสงของดวงอาทิตย์มาผลิตกระแสไฟฟ้าโดยอาศัยเซลล์สุริยะในการเปลี่ยนพลังงาน ก็ทำให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ แสงของดวงอาทิตย์ทำให้มนุษย์และสัตว์มองเห็นสิ่งต่างๆในเวลากลางวัน พืชใช้พลังงานแสงของดวงอาทิตย์ในกระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อนที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำในธรรมชาติก็เรียกว่าวัฏจักรของน้ำนั่นเอง เมื่อว่าแหล่งน้ำนะคะ เมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ไอน้ำเกิดการระเหย แล้วก็กลายเป็นก้อนเมฆนะคะ ก่อนจะกลายเป็นก้อนเมฆไอน้ำระเหยไปกระทบกับความเย็นนะคะ ถึงจะกลายเป็นก้อนเมฆค่ะ แล้วก็เกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆฝน ฝนก็ตกลงมาตามแหล่งน้ำต่างๆ หมุนเวียนแบบนี้ตลอดนะคะ ต่อไปค่ะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ช่วยให้อากาศในบริเวณต่างๆ มีอุณหภูมิอบอุ่นนะคะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ช่วยรักษาสภาพอาหารให้แห้งและเก็บได้นาน มนุษย์จึงใช้วิธีในการถนอมอาหารค่ะ ค่ะ เด็กๆก็เปิดไปในหนังสือเล่มสีฟ้านะคะ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ที่เราต้องเติมนะคะ คือสมมุติฐานค่ะ เด็กๆดูนะคะ หัวข้อนี้เรามาทำกิจกรรมความสำคัญของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ จุดประสงค์ก็บอกไว้แล้วว่า ความสำคัญของดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็บอกประโยชน์ของดวงอาทิตย์ด้วย ปัญหาก็คือพลังงานจากดวงอาทิตย์มีประโยชน์หรือไม่ แต่สมมติฐานเด็กๆต้องเติมเองใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆต้องเติมคุณครูก็จะช่วยเด็กๆเติมนะคะ อ่า เรามาช่วยกันเติมกันดีกว่า สมมติฐานคุณครูมีตัวอย่างว่าอย่างไร นะคะ เรามาดูกัน ก็คือ พลังงาน จากดวงอาทิตย์ มีประโยชน์ เด็กๆเขียนไปได้เลยนะคะ เช่น ทำให้เรา มองเห็น สิ่งต่างๆ ได้นะคะ ค่ะ สมมติฐานคุณครูก็บอกว่าพลังงานจากดวงอาทิตย์มีประโยชน์ เช่นทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ค่ะ แล้วเด็กๆดูนะคะ เด็กๆก็จะได้มีอุปกรณ์คือผ้าเช็ดหน้าสองผืน แล้วก็น้ำครึ่งกะละมัง เด็กๆไปทำตามขั้นตอนดีกว่า เมื่อเด็กๆทำตามขั้นตอนแล้วเรามา บันทึกผลการทดลองกันนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ หน้าเดิมค่ะโอ๊ะหน้าใหม่นะคะ ขอโทษค่ะ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เด็กๆจะเห็นตารางนะคะ ตารางเนี่ยจะมีการทดลองก่อนนำไปตาก หลังนำไปตาก สามสิบ นาที ต่อไปเด็กๆมาดูนะคะ ตากผ้าเช็ดหน้าไว้กลางแดดจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อเราเนี่ยใช้ผ้าเช็ดหน้าไปชุบน้ำ ผ้าเช็ดหน้าก็เป็นไงคะ ผ้าเช็ดหน้าก็ เปียกชุ่มค่ะ มีหยดน้ำ เพราะฉะนั้นก่อนนำไปตากทั้งสองกรณีนี้เราก็เขียนเหมือนกันได้เลยค่ะเด็กๆ ผ้าเช็ดหน้า เปียกชุ่มนะคะ มีหยดน้ำ ค่ะ เมื่อหลังนำไปตาก สามสิบ นาที คือตากเรามาสรุปกันก่อนนะคะ ตากไว้กลางแดด ก็จะเริ่มเป็นไงคะ เริ่มแห้งค่ะ เริ่มแห้งนะคะ ไม่มีความชื้นเลย ต่อไปนะคะ เมื่อเรานำผ้าเช็ดหน้าที่ตากไว้ในที่ร่มนะคะ ผ้าเช็ดหน้ามีหยดน้ำ เมื่อนำไปตากในที่ร่มนะคะ สามสิบ นาที มันก็ยังมีความชื้นเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นไงคะ แต่ผ้าไม่เปียกชุ่มนะคะเด็กๆ ค่ะต่อไปค่ะ เรามาดูความสำคัญและประโยชน์ของดวงอาทิตย์นะคะ เราจากในตารางนะคะ เรามาดูความสำคัญและประโยชน์ของดวงอาทิตย์กันดีกว่า เราจะมาเขียนเป็นข้อๆนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆแค่ สามตัวอย่างพอนะคะ คนใช้ ความร้อน จากดวงอาทิตย์ ในการตากผ้า ข้อสองนะคะ พืช ใช้แสง จากดวงอาทิตย์ ในการสร้างอาหาร ข้อสามค่ะ แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ทำให้มนุษย์ มองเห็นสิ่งต่างๆ อ่านะคะ คุณครูยกตัวอย่างไว้ให้สามข้อนะคะ อีกสองข้อเด็กๆไปเติมเองนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาเติมสรุปกิจกรรมกันดีกว่า จากการทำกิจกรรม พบว่าแสงจากดวงอาทิตย์ให้พลังงาน เติมได้เลยค่ะ ความร้อน ต่อไปค่ะ ทำให้น้ำในผ้าเช็ดหน้าที่ตากกลางแดดระเหยได้เร็วกว่าน้ำในผ้าเช็ดหน้าที่ตากในที่ร่ม ดังนั้นดวงอาทิตย์จึงมี มีอะไรคะ ความสำคัญ ต่อสิ่งมีชีวิต โดยสิ่งมีชีวิตจะอาศัยพลังงานอะไรคะ พลังงานแสง และพลังงานความร้อน จากดวงอาทิตย์เพื่อการดำรงชีวิตค่ะ เด็กๆดูนะคะ การที่คุณครูได้ช่วยเด็กๆเนี่ยเขียนไปด้วยตอบไปด้วยเด็กๆก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ แบบฝึกหัดนี้ไม่ยากเลย อ่า ต่อไปนะคะ คลิปนี้คลิปที่สิบสามคุณครูเปิ้ลก็ ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ การบ้านหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเด็กๆทำด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ